RMUTT Talk
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk ค่ะ พบกันทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะ ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณค่ะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเจอกันเช่นเคยนะคะ ดิฉันอาทิตยาปกทานัง รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ประเด็นข่าวสารในวันนี้นะคะ เราลงพื้นที่มาร่วมงานนะคะ ในงานที่ชื่อว่า SustainaBiz Business Day สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีที่คลอง หก ปทุมธานีนั่นเองนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะจัดขึ้น ห้าถึงหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ บรรยากาศในการจัดงานค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ซึ่งก็มีกิจกรรมมากมายนะคะ รวมไปถึงการแข่งขันด้วยนะคะ วันนี้เรามีเรื่องของการสัมภาษณ์นะคะ ทั้งทางบุคลากรผู้บริหารและรวมไปถึงบรรยากาศของการจัดงานด้วยนะคะ เริ่มต้นท่านแรกค่ะกับรองศาสตราจารย์ดรสมหมายผิวสะอาด รักษาการในตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
กิจกรรมที่จัดในวันนี้นะครับ คณะบริหารธุรกิจนะครับได้จัดกิจกรรมขึ้นทุกปีเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษานะครับได้นำผลงานนะครับที่ได้เรียนรู้มานะครับนำมาแสดงจริงสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยนะครับอันที่หนึ่งนะครับเรา มีเป้าหมายนะครับที่เป็น Innovative University นะครับหรือมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมนะครับและอันที่สองก็คือนักศึกษานะครับได้เรียนรู้นะครับที่เราใช้คำว่า hands on นะครับซึ่งได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงได้ practice จริงในทุกสาขาวิชาเลยเนี่ยจะเป็นการร่วมเรียนร่วมกับสถานประกอบการแล้วก็หลักสูตรของเราทุกหลักสูตรจะเป็นหลักสูตรสหกิจศึกษาอยู่แล้วนะครับบางหลักสูตรเป็นหลักสูตรพันนิพันใหม่ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เขาได้เรียนร่วมกับสถานประกอบการทำให้นักศึกษามีประสบการณ์แล้วก็นำโจทย์ในสถานประกอบการจริงนะครับมาประยุกต์ใช้แล้วเขาได้เรียนรู้จริงร่วมกับสถานประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้รับการสนับสนุนนะครับจากภาคอุตสาหกรรมจากสถานประกอบการนะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นักศึกษาเรานะครับมีประสบการณ์นักศึกษาเราได้พัฒนาความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือความรู้ทางด้านของ ดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับซึ่งตรงนี้พัฒนาไปเร็วมากนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจของเราเนี่ยนะครับทุกคนก็จะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปพร้อมๆกับการที่เขาได้เรียนรู้ในศาสตร์ของ ในคณะบริหารธุรกิจนะครับแล้วก็มหาลัยเองก็ให้การสนับสนุนในด้านนี้อยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรามีโครงการที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการทั้ง ยู บี ไอ ก็คือ University Business Incubation นะครับเรามีโครงการ Startup เราจัด Pitching นะครับให้นักศึกษาได้มีโอกาสได้มาได้คิดค้นร่วมกันมีอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็นำมาแสดงผลงานให้นักเรียนรุ่นน้องๆนักศึกษารุ่นน้องเนี่ยครับ ได้มาดูว่ารุ่นพี่ได้ทำงานอย่างไรบ้างมีผู้ประกอบการมาช่วยในการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ด้วยนับว่าได้ประโยชน์กับนักศึกษาที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับและก็พัฒนาความรู้และก็วางแผนในอนาคตได้ครับ
ท่านต่อไปนะคะเราได้มีโอกาสนะคะในการสัมภาษณ์ถึงที่มาและก็วัตถุประสงค์นะคะของการจัดงานในครั้งนี้นะคะนั่นคือรองศาสตราจารย์ดรกล้าหาญ ณ น่านค่ะคณบดีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะซึ่งท่านพูดถึงนะเรื่องของการจัดงานนะคะผู้ฟังคะทั้งปีนี้นะคะมีข้อแตกต่างจากปีที่แล้วอย่างไรแล้วก็รวมไปถึงนะคะนักศึกษาที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้จะได้รับประโยชน์อะไรกันบ้างไปติดตามรับฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ที่มาของการจัดงานในในครั้งนี้นะครับก็เป็นการจัดงานเพื่อให้นักศึกษาครับได้ได้มีเวทีในการจัดแสดงผลงาน แล้วก็แสดงศักยภาพ ที่ได้เล่าเรียนนะครับหรือได้รับจากชั้นเรียนนะครับ เนื่องจากว่าวิสัยทัศน์ของคณะเราครับต้องการที่จะพัฒนานักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการ และเป็นกำลังคนมืออาชีพ ดังนั้นกิจกรรมในในงานนี้ครับก็จะเป็นการนำเอาผลงานของนักศึกษาที่ได้คิดค้น โดยเฉพาะแผนธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์นะครับที่ผ่านการประกวดในเวทีต่างๆนำมาแสดง ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นว่านักศึกษาเหล่านี้ครับได้พัฒนาสินค้า แล้วก็พร้อมที่จะต่อยอด แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนจากธุรกิจจากสินค้าต่างๆ ที่เขาคิดค้นนะครับเป็นไปไปในรูปแบบของเชิงพาณิชย์ ซึ่งจะเป็นผู้ประกอบการในอนาคตนั่นเองครับธีมการจัดงานในในครั้งนี้นะครับก็จะเป็น Sustainability นะครับก็เป็นการรวมระหว่าง Sustainability กับ Business นะครับซึ่งภายใต้การจัดงานเรามุ่งเน้นที่จะทำยังไงให้ธุรกิจมีความยั่งยืน แล้วก็เติบโตอย่างยั่งยืน แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นักศึกษาจะได้ประโยชน์จากการแสดงศักยภาพของตนเอง ให้ผู้ที่เข้ามาชมเนี่ยได้เห็นศักยภาพว่าเขามีอะไรบ้าง ผู้ที่เข้ามาร่วมงานก็จะเห็นศักยภาพของนักศึกษาเรา โดยเฉพาะไอเดียต่างๆ ที่นักศึกษาเราได้คิดค้น เราเป็นนักศึกษาบริหารธุรกิจแต่เรานักศึกษาของเราสามารถประดิษฐ์คิดค้นพวกนวัตกรรมที่เป็นด้านวิศวกรรมได้ให้เห็นชัดเจนดังนั้น ขอเรียนเชิญผู้ที่สนใจเข้าเข้ามาเยี่ยมชมเลยนะครับ งานนี้ก็คือ ถ้าเกิดคุณเข้ามาเยี่ยมชมในกิจกรรมในครั้งนี้ คุณก็จะเห็นนวัตกรรม แล้วก็ไอเดียของนักศึกษาบริหารธุรกิจ อาร์ ที บี เอส ของเราอย่างแน่นอนครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง เก้า บูธที่ที่คณะได้จัดเตรียมไว้ให้ นักศึกษาต่างนำพาผลงานของตัวเองที่ผ่านการประกวดในเวทีต่างๆ แล้วก็ได้รับรางได้รับรางวัลในในเวทีต่างๆ ระดับระดับชาตินะครับมาแล้วก็บางบูธเนี่ยจะเป็นระดับโลก ยกตัวอย่างเช่น นักศึกษาที่ได้รับรางวัลจากมอสโอลิมปิกซึ่งนี่ก็เป็นระดับโลก แล้วรวมถึงถ้วยพระราชทานของนักศึกษาสาขาบัญชี ซึ่งก็เป็นการแข่งขัน ตรงนี้ก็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 แสดงให้เห็นว่านักศึกษาของเราครับได้ทุ่มเทความพยายาม แล้วก็ได้มุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเอง พร้อมที่จะเป็นผู้ประกอบการ แล้วก็เป็นผู้ทำงานอย่างมืออาชีพให้กับอุตสาหกรรมแล้วก็สังคมไทยต่อไปครับ
ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Saturday Beach Business Day สองพันยี่สิบห้า นะคะจัดขึ้น สอง วันด้วยกันนั่นก็คือวันที่ ห้า และ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะคะที่อาคาร สี่ ค่ะ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะคะบรรยากาศโดยรอบตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ท่ามกลางนะคะกิจกรรมของน้องๆทั้งกิจกรรมบนเวทีนะคะที่อยู่ข้างหลังนี้ด้วยนะคะกิจกรรมการประกวดแผนธุรกิจต่างๆแล้วก็รวมไปถึงนะคะการจำหน่ายร้านค้าของน้องๆนักศึกษากันด้วยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะที่เรามีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พูดคุยนะคะซึ่งท่านเองเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะฟินทอล์คของวิทยุราชมงคลธัญบุรีนะคะดร.ธัญวรัตน์สุวรรณะค่ะอาจารย์หัวหน้าสาขาวิชาการเงินและเศรษฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะอาจารย์ท่านได้พูดถึงเรื่องของความสำคัญในการจัดงานนี้รวมไปถึงกิจกรรมภายในงานนี้มีไฮไลท์อะไรกันบ้างไปติดตามรับฟังกันค่ะ
วันนี้นะคะที่คณะบริหารธุรกิจเรามีการจัดงาน Business Day นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะซึ่งในการจัดงานของ Business Day เนี่ยเราจัดมาเป็นปีที่ ห้า แล้วนะคะแนวคิดในการจัดงานก็คือเราจะต้องการให้นักศึกษาเนี่ยได้แสดงผลงานนะคะในด้านบริหารธุรกิจตามหลักสาขาวิชาของเขานะคะแล้วก็ก็จะมีการเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะให้ทันต่อเหตุการณ์แล้วก็ทำให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้ได้มีความรู้แล้วก็มีคนอื่นผู้ผู้บุคคลทั่วไปเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมด้วยค่ะกิจกรรมภายในงานของเราก็จะมีทั้งหมดนะคะห้ากิจกรรมค่ะกิจกรรมแรกก็คือการประกวดนะคะบูธการจัดบูธนิทรรศการเกี่ยวข้องกับการบริหารธุรกิจนะคะแล้วก็มีการนำเสนอนะคะว่าแต่ละหลักสูตรนั้นเนี่ยมีจุดเด่นอย่างไรแล้วก็ประยุกต์เข้ากับธีมยังไงนอกเหนือจากนั้นกิจกรรมที่สองของเราก็คือกิจกรรมในเรื่องของการ ประกวดแผนธุรกิจเราเรียกว่าเป็นการทำแฮกกาตอนนะคะในการประกวดนั้นเนี่ยนะคะเราจะให้มีการอบรมก่อนในช่วงของวันแรกนะคะคือวันที่ห้านี้และในวันพรุ่งนี้จะมีการ pitching ก็คือในแต่ละทีมที่เข้าอบรมเนี่ยจะเข้ามานำเสนอนะคะ โครงงานที่ก่อให้เกิดความยั่งยืนทางธุรกิจค่ะในกิจกรรมที่สามก็คือการประกวดร้องเพลงนะคะให้นักศึกษาได้แสดงความความสามารถพิเศษของเขาออกมานะคะกิจกรรมที่สี่ก็คือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ ตลาดนัดนะคะตลาดนัดของเราก็คือมีนักศึกษาได้สามารถทำธุรกิจจริงๆนะคะเราเรียกว่าเป็น อาร์ ที บี เอส Marketplace นะคะในกิจกรรมที่ห้าก็คือการแสดงของนักศึกษาบนเวทีค่ะซึ่งทั้งหมดทุกกิจกรรมนั้นเนี่ยก็สามารถสอนให้นักศึกษาเนี่ย คิดโค้ดคิดพัฒนางานของตนเองนะคะแล้วก็รู้จักแก้ปัญหาแล้วก็สามารถที่จะทำธุรกิจเนี่ยให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมในปัจจุบันค่ะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในแต่ละในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีธีมที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นปีนี้ค่ะเราเน้นเรื่องของ เอส ดี จี ซึ่งเป็น Sustainable Goal นะคะของประเทศนะคะเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเองก็สนับสนุนนะคะแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องเหล่านี้คณะเองก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญของเรื่อง เอส ดี จี ด้วยเพราะว่าตอนนี้เราก็รู้ว่ามีเรื่องของฝุ่นพิษเรื่องมลพิษนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องให้ความร่วมมือในเรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมค่ะสามารถติดตามนะคะข้อมูลข่าวสารแล้วก็กิจกรรมดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นของคณะบริหารหรือคณะอื่นๆในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีผ่านช่องทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ Innovation for Life นะคะ สถานีวิทยุของราชมงคลธัญบุรีค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าการมาร่วมในงานนี้นะคะเราก็ได้เก็บบรรยากาศนะคะแล้วก็รวมไปถึงการสัมภาษณ์พูดคุยนะคะกับน้องๆนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งการเป็นเจ้าบ้านของคณะบริหารธุรกิจนะคะการเดินทางมาเข้าร่วมของน้องๆนักศึกษาในต่างคณะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะยังมีนักเรียนจากโรงเรียน ซึ่งจะมีความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับทางคณะบริหารธุรกิจได้เข้ามาดูงานกันด้วยนะคะไปติดตามการพูดคุยกับน้องๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิวาชัยโสดาทิพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเคลฟค่ะ มาจากสาขาการตลาดค้าปลีกค่ะ อยู่ชั้นปีที่ สอง นะคะ ก็วันนี้มาออกบูธนะคะ เป็นครั้งที่ สอง แล้วค่ะ ครั้งแรกจะเป็นงาน Open House นะคะ แล้วก็ติดใจค่ะ เลยมาออกงานนี้เป็นครั้งที่ สอง ค่ะยังขายดีเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะมีฝั่งนี้จะเป็น toast นะคะ เป็นน้องขอ toast ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบเก้า บาทค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายมือของหนูนะคะ จะเป็นชาไทยแล้วก็ชาเขียวนะคะครีมชีสแก้วละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ราคาเริ่มต้นแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็เพิ่มชีสได้ราคาเพียงแค่ สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเด็กการตลาดค้าปลีกหรือว่าเด็กสาขาอื่น ๆ หรือว่าเด็กคณะอื่น ๆ นะคะ ก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะคะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ หนูรู้สึกว่าการที่เราได้เรียนสาขาการตลาดค้าปลีกมาค่ะ มันมาช่วยในการต่อยอดทำธุรกิจทำค้าขายได้จริง ๆ ค่ะ มาต่อยอดเพราะว่าตอนนี้ที่หนูทำอยู่นะคะ ก็เป็นธุรกิจของหนูจริง ๆ เลยเป็นของหนูเองเลยนะคะ แล้วก็ได้ทดลองใช้จริง ได้ใช้จริง ยังไงก็ได้ใช้จริงแน่นอนค่ะ กี่คำก็ยังได้ใช้จริงเหมือนเดิมค่ะ ประโยชน์ทุกอย่างมีประโยชน์หมดเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพักครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อดิมมี่ค่ะ
พวกเราสองคนนะครับมาจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดชั้นปีที่หนึ่งครับบูธของพวกเรานะครับมาขายเป็นยำมาม่าและยำวุ้นเส้นนะครับก็คือเป็นสาขาเออเป็นนามสาขาที่เราเรียนครับ อาจารย์ให้โจทย์มาในการค้าขายทำธุรกิจขึ้นมาครับ
กิจกรรมวันนี้ก็เรามี Business Day ค่ะ ก็จะมีการขายของแล้วก็จะมีบูธให้ความรู้ต่างๆ ด้วยเกี่ยวกับเหมือนมาโชว์จุดเด่นของบูธของพวกเรา แล้วก็มีเป็นกิจกรรมอาบูธเกี่ยวกับการสาย green ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เป็นเกี่ยวกับนวัตกรรมแล้วก็สายกินเกี่ยวกับรักโลกร้อนนั่นเองประโยชน์ที่การทำธุรกิจของเรานะครับ
ใช่ ใช่
คือได้นำความรู้ที่เรียนมามาปฏิบัติจริงในการค้าขายจริงแล้วก็ในการลงทุนด้วยครับ แล้วก็สามารถเอาความรู้ที่ทำกิจการตรงนี้ครับ เอาไปไปต่อยอดในการทำงาน แล้วก็เอาไปเติม
อ่า
ได้ครับ
แล้วก็กิจกรรมนะคะอย่าง Business Day บูธต่างๆ ที่มีอยู่ในงานนะคะเราก็สามารถเอาไปต่อยอดในวิชาที่เราเรียนได้นะคะ แล้วก็ในในการทำงานอะไรได้หมดเลยนะคะ ถึงว่าคณะอื่นมาศึกษาดูแล้วก็ได้รู้ความความรู้ที่หลากหลายในคณะของเราอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อมาปางนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อแบมค่ะ สาขาเราสาขาระบบสารสนเทศนะคะ ชื่อร้านว่า สาสารยำจีบรอยค่ะ ก็จะมียำลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ขนมจีบค่ะ ร้านเรานะคะมีโปรโมชั่นค่ะเอ่อถ้าเอาถ้วยมาเองเราจะแถมลูกชิ้นหนึ่งไม้ หรือว่าแถมมาม่าหนึ่งก้อนค่ะ
สวัสดีค่ะพัชชาพรรอดคำนะคะ ชื่อเล่นชื่อดีมค่ะ เรียนสาขาการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะนันทลีคงงามค่ะ ชื่อพอเพียงค่ะ เรียนอยู่สาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐวดีศักดาวิสุทธิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเชียร์ค่ะ เรียนสาขาการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศเหมือนกันค่ะ ร้านหนูจะเป็นขนมปังกับร้านชาไทยค่ะ
หนูคิดว่ามันเป็นการฝึกให้เราแบบว่า ฝึกคิดคำนวณหาต้นทุน ฝึกการขายหากำไร ฝึกการแบบว่า manage จัดการหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ
การตลาดด้วยค่ะ เพราะว่าการที่เรามาขายเนี่ยค่ะ เราก็ต้องคิดการตลาดคิดราคาคิดทุนเหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนักเรียนนายสิบตำรวจอนุชาคุณน้อยครับ มาจากศูนย์ฝึกตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับ สนใจเกี่ยวกับสาขาโลจิสติกส์ครับ มีเกี่ยวกับการขนส่งการค้าครับ
กับผมนักเรียนในสิบตำรวจสอนเอ็ดวินิสืบนะครับมาจากโรงเรียนนักเรียนในสิบตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับสนใจโครงการคณะการจัดการครับเป็นประโยชน์ที่ดีครับและก็สามารถแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็สามารถหาความรู้เพิ่มเติมภายในงานได้ครับ
และนี่คือทั้งหมดนะคะของบรรยากาศการจัดงานนะคะ SustainaBiz Business Day สองพันยี่สิบห้า นะคะของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะซึ่งปีนี้ค่ะ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังสามารถติดตามกิจกรรมอื่นๆนะคะที่ทางคณะบริหารธุรกิจจะมีการจัดกิจกรรมขึ้นเร็วๆนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงนะสามารถติดตามเรื่องของหลักสูตรในการเข้าศึกษาต่อนะคะของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ด้วยนะคะทางช่องทาง Facebook บี ยู เอส underscore อาร์ เอ็ม ยู ที ที นะคะแล้วก็รวมไปถึงเว็บไซต์คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะและนี่เป็นเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะกับรายการ RMUT Talk ค่ะพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณด้วยในการติดตามรับฟังนะคะเจอกันจะมีเรื่องราวอะไรนำมาคุยกันนะคะส่วนในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ